บินขึ้นได้ด้วยดู โอ้โห บินชมวิว หรือจะบินลงก็ได้นะเนี่ย บังคับได้หมด ก็ค่อนข้างเล่นง่ายเลยทีเดียว สามารถตั้งปาร์ตี้ได้นะเนี่ย สร้างทีมได้ อย่างที่บอกไปเป็นชุดแฟชั่นเนาะ เท่อะด้วย โอ้โห สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับ กลับมาอยู่กับผมเหมือนเดิม Getkung Jamaka ครับ ก่อนอื่นเลยฝากกดไลค์ กด subscribe กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับเพื่อนๆอ่าตอนนี้ครับว่างจากงานละครอีกแล้วนะ มีเกมใหม่ๆนะมารีวิวกันอีกแล้ว Sword of Soul จิตวิญญาณเพลงดาบครับ ก็ตอนนี้มีอยู่สามเซิร์ฟนะ ผมก็จะเล่นเซิร์ฟล่าสุดเลยแล้วกัน เข้ามานะเพื่อนๆจะเห็นว่ามีอาชีพอยู่สี่อาชีพนะครับ ก็จะเป็นอ่าโลลินะครับ คล้ายๆเป็นเวทของเกมเกมนี้นะ แล้วก็เป็นจอมยุทธอ่าอาวุธก็จะเป็นกระบี่นะครับเพื่อนๆอ่าอันนี้เป็นนักดนตรีนะครับ ผมก็ไม่แน่ใจนะครับ อาจจะเป็นพระของเกมนี้ก็ได้ อาชีพสุดท้าย นักรบครับ เป็นดาบโล่นะ น่าจะเป็นแท้งของเกมเกมนี้ครับเพื่อนๆอ่าดูภาพค่อนข้างน่ารักเลยนะ ผมว่าจะเล่นจอมยุทธดีกว่า เป็นคุณชายนะครับ ก็เดี๋ยวเราตั้งชื่อว่าอ่า Getkung นะครับ ตามชื่อช่องเลย โอเคครับ ไปเข้าสู่เกมกัน เดี๋ยวจะพาเพื่อนดูนะครับว่า gameplay ข้างในเป็นยังไงบ้างนะครับ คุณภาพภาพเนาะ พอเข้ามานะครับเขาก็จะให้เราเลือกมุมมองเนาะ ก็จะล็อกก็ได้ไม่ล็อกก็ได้นะครับ ผมชอบแบบไม่ล็อกเนาะ อิสระดี ก็จะเลือกอ่าโทนสีนะครับ ใครชอบแบบไหนก็เลือกแบบนั้นเนาะ เอาเป็นแบบนี่ดีกว่า พื้นผิวนี่อ่ะ อันนี้สวยดีอันที่สองอ่ะ ลองไปเลือกดูแล้วกันเพื่อนๆ ไม่มีผลนะครับ ต่อการเล่น แล้วแต่ความชอบเลย อ่า แล้วก็ auto quest ไปเรื่อยนะ ตอนแรก ก็เขาจะสอนก่อนแหละตอนแรก โอเค บทที่หนึ่งอ่า แล้วก็เปิดดาวน์โหลดไปด้วยนะ ตัวเกมให้เปิดดาวน์โหลด โอเคเลยนี่ ถ้าเราไม่ล็อกนะก็จะหมุนได้ สามร้อยหกสิบองศาเลยเพื่อนๆดู อ่า แล้วสามารถบังคับได้ แป๊บเดียวเลเวลสี่แล้วเพื่อนๆ ไวมากๆ ทำ quest ไปเรื่อยนะ อ่า ตอนแรกๆก็จะไวนิดนึง ก็เดี๋ยวจะอธิบายนะครับ ทุกอย่างเลยของตัวเกมเนาะ เดี๋ยวขอเก็บเลเวลสักแป๊บเนาะ ตอนนี้เพิ่งเลเวลห้าเลเวลหก ฟังก์ชันก็ยังไม่เปิดนะครับ เดี๋ยวผมจะกลับมาอ่ารีวิวนะครับ ระบบต่างๆนะครับของเกมเกมนี้นะครับ Sword of Soul นะครับ โอเค เพิ่งเปิดสดๆร้อนๆนะ ใครที่สนใจก็ไปโหลดมาเล่นได้นะครับ ใน iOS และ Android นะเพื่อนๆอ่า โอเคเดี๋ยวขอเก็บเลเวลสักแป๊บครับ มาแล้วครับเพื่อนๆโอ้โห ไวเหมือนโกหกครับไปเลเวลแป๊บเดียวมานะครับตอนนี้เจ็ดสิบห้าเข้าไปแล้วอ่ะโอ้โห เร็วมากๆเลย เรามาดูครับโอ้โหเป็นเกมที่แบบภาพสวยมาก เพื่อนๆดูงานนี่ นี่โอ้ยดูเข้าไปซูมใกล้ อ๋อ ดูแบ็คกง background โอ้โห แล้วยังมีอ่า ปีกให้เราบินด้วยนะโอ้โห สุดยอดด้วยสามารถบินได้นะเป็นเกม Open World นะครับสามารถ บินขึ้นได้ด้วยดูโอ้โหบินชมวิวหรือจะบินลงก็ได้นะเนี่ยบังคับได้หมด อ่าแล้วยังมียูนิคอร์นนะครับสัตว์ขี่ให้เราด้วยนะ สำหรับใครที่ไม่อยากบินนะครับโอ้โห ผมก็บินทั้งวันเลยอย่างนี้อ่าบินจีบสาวอ่า โอเคอยู่นะพูดถึงเกมภาพสวยมากเป็น Open Open World จ๋าเลยอ่ะ อืมเมืองเมืองสวยงามมาก สุดยอดเวลาจะลงก็กดอ่าด้านล่างซ้ายนะครับที่ปีกเนาะนี่ก็เป็นจอมยุทธนะครับเดินดินนะ นี่เดี๋ยวเราเดินเดินไปครับก็จะมียูนิคอร์นนะครับให้เราขี่ด้วย เป็นสัตว์ขี่ที่อ่าแจกนะครับนี่จะเห็นไหม สัตว์ขี่ตัวนี้นะโคตรเท่อะผมก็มีเหมือนกัน ก็วิธีการเล่นนะครับง่ายๆเลยอ่ะ เพื่อนๆ ไอ้นี่นะ กด quest หลัก โอ้โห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 โคตรเท่อะ กด quest หลักนี่ ด้านซ้ายด้านซ้ายก็มี quest อยู่นะ quest หลัก quest รองทำ quest หลักให้หมดก่อน quest หลักนะครับบอกให้เราตีบวกนะครับแล้วก็ตีไปเลยอัตโนมัตินะเพิ่มความแข็งแกร่งนะครับของตัวละครของเรานะ นี่ เวลาตีบวกนะครับก็ต้องใช้เงินด้วย ตีรัวเลยตอนนี้เป็น เลเวลแปดไปแล้วนะบวกเก้าไปแล้วบวกสิบไปแล้วอือ ก็จะทำให้ค่าพลังรบของเรานะครับ ขึ้นแบบเยอะมากๆอืม ทำให้ตัวละครเราเก่งนั่นเองแหละ นี่เราก็ กดไปเรื่อยนะเขาต้องการให้เราบวกถึงสิบเลยนะแต่ว่าผมอะ มีของพอหรือเปล่าอืม ต้องไปดูอีกทีหนึ่ง ก็จะเป็นแบบ quest auto นะถ้าเราทำ quest หลักไปเรื่อยๆนะครับ อ่า นี่ดู เอฟฟงเอฟเฟกได้อยู่ ทำทำ quest ไปเรื่อยนะได้ของตลอดเลยแม่งแจกแจกเยอะจริงๆเนี่ยแป๊บแป๊บเวลแปดสิบละแป๊บเดียวเองเพื่อนๆก็เป็นเกมอ่ะพัฒนาตัวละครนะครับ ตอนนี้อ่ะพลังรบผมก็ ห้าหมื่นหกเข้าไปแล้ว เลือดนี่โคตรเยอะเลย อ่าไงไง ก็ค่อนข้างเล่นง่ายเลยทีเดียว สามารถตั้งปาร์ตี้ได้นะเนี่ยสร้างทีมได้ เอาไว้ลงดงลงดันนะครับ อ่าวิธีการเล่นก็ประมาณนี้เพื่อนๆแล้วเดี๋ยวมาดูอ่าอย่างอื่นมั่ง
แข็งแกร่ง เคล็ดลับอัพพลังต่อ
อันแรกก็จะเป็นแผนที่นะครับ ก็จะบอกเลเวลต่างๆเนาะ ก็แผนที่ก็ค่อนข้างกว้างเลยทีเดียว ดูแผนที่โลกกันบ้าง โอ้โห เพื่อนๆดูดิ เลเวลของ monster มีถึง ห้าร้อยห้าสิบห้าเลยนะตอนเนี้ยโหแบบ สูงมากๆ อืมเนี่ย ยังไม่เปิดนะครับ แผนที่อ่ะ คงจะแบบเปิดไปตามเลเวลของเราด้วยแหละ อืม อ่าโอเค เดี๋ยวออกไปอธิบายกันเนาะอ่ากิจกรรม ก็อันนี้ทำสามารถทำได้ได้เรื่อยๆนะ วันหนึ่งทำได้อ่ายี่สิบครั้ง นี่เขาจะบอกไว้เนาะนี่ได้ อี เอ็กซ์ พี นะครับ ก็ประมาณนี้ก็ทำไปได้เรื่อยๆเลย อันนี้ทำได้วันละสองครั้ง อ่า ก็จะมีเลเวลที่กำหนดอยู่นะครับว่าเลเวลเท่าไหร่ ก็จะได้ของได้ อี เอ็กซ์ พี แบบโคตรเยอะบอกเลย เป็นแบบกิจ ไอกิจกรรมประจำวันนะครับ ก็สามารถทำได้ตลอด อืม นี่ก็ถ้าร้อยสิบห้าเมื่อไหร่ก็ประลองนะครับ ลงลานประลองได้นะ นี่ เห็นไหม สามารถลงลานประลองได้ อ่า เนี่ย กิจกรรมก็จะเปิดมาเรื่อยๆนะ แล้วแต่เลเวลของเรา อืม ก็
ระบบบอทออฟไลน์เปิด
ไปอัพเลเวลให้มันเยอะๆไว้ก่อนนะ
รับ อี เอ็กซ์ พีนะ
โบนัส ก็เป็น กิจกรรมหมุนธรรมดาไม่มีอะไรนะเพื่อนๆแจกของ โอเค ประมาณนี้ ข้ามไปเลย เดี๋ยวคลิปจะยาวไป อ่าต่อไปสมาคม
ลูกค้ามาซื้อของแล้วเหรอ
ก็เป็นพวกซื้อของนะเพื่อนนะ เติมมอเข้ามา อันนี้ก็จะเป็นเติมครั้งแรก อ่า เพิ่ม sub ก็เป็นกิจกรรมหมุนเหมือนกัน อ่า
กำไรงามๆห้ามพลาดเด็ดขาด
อันนี้ก็เป็นพวก กิจกรรมพวกเติมตังค์แหละ ซื้อของ
สำหรับธุรกิจอันดับราชาเริ่มต้นรับ
อันนี้เป็นพวกจักรพรรดินะครับ ว่าเราอ่าทำ quest อันไหนเสร็จแล้วสามารถมารับของได้นะเพื่อนนะ
ถาวร
เนี่ย อืม มารับเป็นทองนะครับ ก็ดีเหมือนกันเหมือนมันแจกเราไปในตัวนะ ให้เรามีตังค์ไว้อัพ ตัวละครของเรานะครับ อะไรประมาณนี้ อ่า อันต่อไป อันดับนะครับ อันนี้ อ๋อ อันนี้ก็เป็นพวกอันดับนะมันก็จะแบบแจกของนะ เหมือนกันเลย ด้านบนเนี่ยจะเป็นแบบกิจกรรมแจกของหมดเลย เอาง่ายๆ อืม เซิร์ฟใหม่ เซิร์ฟใหม่นี่ก็ จะแจกของนะครับสิบวันรวดเพื่อนใครที่แบบเข้ามาเล่นใหม่นะ โอ้โห แจกไม่อั้นแค่ login เข้ามา อืม ก็ใครที่ดูอยู่นะก็ไปโหลดได้เลยนะครับ iOS และ Android เพิ่งเปิดเซิร์ฟวันแรกแจกเยอะมากๆ ภาพแบบดีมากๆอ่ะ อืม
ยาโบราณล่ะ
โอเค มาถึง มุมด้านขวามั่งนะครับ กดออกมานะครับ ก็จะซ่อนอยู่เต็มเลยนะครับ เป็นพวก skill สามารถอ่า เรียน skill ได้นะครับที่นี่ ก็สามารถเลือกได้นะว่าเราจะอ่า เอา skill อะไรเข้าไปในไอ้ปุ่ม control นะครับ ก็ reset ได้นะครับเนี่ยสลับได้หมดเลย อืม โอเคอยู่ skill ก็ค่อนข้างเยอะอยู่เนี่ยแล้วก็สามารถ อ่า อัปเดตลงไปได้นะ ก็จะมีคลาสด้วย โหเยอะ skill เยอะมากผมก็ยังดูไม่หมดนะเนี่ย แต่ว่ามันก็ยังล็อกอยู่นะเพื่อนๆวิธีการปลดล็อกก็นี่เลยกดกดไปที่ได้เลยนะ เดี๋ยวมันก็จะพาปลดล็อกเรียบร้อยเลย โอเค จิตลบนะครับ สามารถอัพได้ เพิ่มค่าพลังของเราเหมือนกัน แต่ว่าเวลาอัปเดตก็ต้องมีของอย่างที่เขาระบุด้วยนะ อย่างอัพเลเวลต่อไปก็คืออ่าโจมตีบวกห้าสิบหกนะครับ เอช พี บวกพันกว่านี่โอ้โห เป็นไง กดไปเลย นี่ จิตลบ เลี้ยงดู คลิกนะอัพเลยไง ค่าพลังลบเราขึ้นเต็มอืม ถ้าอัพไม่ได้ก็คือเราไม่มีของแล้วนะยาจิตยุทธนะครับต้องไปหามานะ อืมอันต่อไปติดตั้ง
ใช้เหรียญทองแดง
อันนี้ก็เป็นการบวกของนะสามารถกดบวกได้เลยว่าจะบวกไหนนะครับเนี่ย อันนี้บวกสิบห้าหมดแล้วเนี่ยดูดิโอ้โห บวกไป นี่ใช้แค่เงิน auto ไปเลยก็ได้นี่รัวๆก็จะบวกจนเงินเราหมดอะเอาง่ายๆโอ้โห ก็ทำให้อุปกรณ์ของเราครับแข็งแกร่งขึ้น พลังลบของเราก็จะเพิ่มขึ้นด้วยอืม โอเคอยู่นะ แล้วก็เป็นยาน ยานก็คืออ่ากิเลนที่ได้มาฟรีครับเป็นเหมือนสามารถ อัปเกรดได้เหมือนกันนะอันนี้นะ status พื้นฐานนี่แต่ว่าผมอัพไม่ได้เพราะผมไม่มีของไงถ้าอัพได้ก็ ต้องไปหาของมาก่อน จะทำให้อ่าตัวของเราอ่ะ ได้รับ status ด้วยนะจากสัตว์อืมอันนี้คือสัตว์ขี่นะครับอืม โอเค อ่ามาดูอันนี้มาปีกปีกก็สามารถอัพได้เนี่ย กดคลิกอัพไปนะก็จะบวกพลังโจมตี เอช พี หลบหลีกนะครับเนี่ย ปีกนี่ก็ได้ฟรีมานะครับ ทำ quest เนาะ ทำ quest เรื่อยๆนะเขาแจกจะแจกของหมดเลยไม่ต้องไปเติมตังค์ไม่ต้องไปทำอะไรเลยเพื่อนๆโอ้โหยังไง สุดยอด ต่อไปคือตู้เสื้อผ้านะก็อันนี้ก็จะมีชุดแฟชั่นเหมือนกันแต่ว่ามันคงต้องเติมตังค์อ่ะเพื่อนๆดูใส่แล้วมันจะแบบ โคตรเท่ บอกเลย แหมมันชอบตัดมาเนาะโทษทีครับเพื่อนๆแหม พอดีอะสู้ไปด้วยแล้วก็ไอ้นี่ไปด้วยนะสามารถอัปเกรดได้ด้วยนะปีกของเรา
ยินดีด้วยนายน้อย
โอ้เป็นปีกนี่แล้วอ่ะ
อุปกรณ์ แล้ว
ปีกปีกไฟ สีแดงเพื่อนๆโอ้โหนี่มาก แต่แบบถ้าปีกสวยๆต้องเติมตังค์บินเล่นไปหนึ่งรอบ โอเคตู้เสื้อผ้าอย่างที่บอกไปเป็นชุดแฟชั่นเนาะ เท่อะด้วยโอ้โห เป็นไง พวกดาบก็มี ปีกก็มี แต่คงต้องเติมตังค์ ยูนิคอร์นเนี่ยโอ้โห สัตว์ขี่โคตรมุ้งมิ้ง น่ารักมากอ่ะ โอ้โห อยู่ในโลกไหนวะเนี่ยโอ้โหเหมือนแบบ ตีกลองนี่เลยอ่ะ เท่มากเพื่อนๆอ่าอันนี้แบบ จะเหมือนเป็น background นะข้างหลังอ่ะเพื่อนๆเห็นไหม สวยงามมากๆก็เป็นแบบระบบแฟชั่นของเขาเนาะนี้ โอเค เดี๋ยวมาดูอีก ระบบหนึ่งบ้างฮะลิขิตนะครับ เป็น
พี่คะ เรามีลูกด้วยกัน
การแต่งงานนะของคู่รักเนาะก็ต้องมีเลเวลหนึ่งร้อยเก้าสิบแปดนะอันนี้ยังไม่เปิดนะเพื่อนๆนะก็เก็บเลเวลไว้ก่อน
คะพี่คะ เราสองคน มาด้วยกันจะได้ไหม
ใจเย็นๆนะครับ สามารถแต่งงานได้นะมีคู่ได้นะเกมนี้นะเหมือนเกมทั่วๆไประบบสำนักอืม ผมก็เข้าไปเรียบร้อยนะสำนักของผมเนาะ เจ็ดดาร์กอืม ก็ประมาณนี้เป็นสำนักเลเวลหนึ่งนะเพิ่งตั้งนะเพราะเกมเพิ่งเพิ่งจะเปิดนะครับ ก็ มีคนอยู่เยอะเลยทีเดียวนะเนี่ย ก็จะมีกิจกรรมสำนักด้วยที่สามารถทำได้นะ มีโกดังของสำนักอีก อืม คลังทองก็มีอันนี้ระบบก็ยังไม่ค่อยรู้นะแต่ว่าอ่าเบื้องต้นแล้ว มีสำนักมีหว่าดีกว่ามีไม่มีแน่นอนนะเพื่อนนะและอนาคตก็ต้องมีอ่าพวก guild war guild สำนักนะ พี วี พี กันอะไรอย่างเงี้ยแหละแต่ตอนนี้ยังไม่เปิดนะครับ ต้องรอดูต่อไปนะครับใน patch ต่อๆไป สามารถบริจาคได้นะ อืมน่าจะมีอ่าชื่อเสียงของสำนักด้วยแหละอย่างเงี้ย ระบบค่อนข้างดีนะ แล้วเลเวลค่อนข้างขึ้นไว
ยินดีด้วยนายน้อย
ก็
ได้รับ
ผมว่าน่าจะตันประมาณห้าร้อยอ่ะเพราะว่า monster ตอนเนี้ยในแผนที่อ่ะมีถึงห้าร้อยนะ นี่ก็จะเป็นเอ่อ ตั้งค่านะครับของระบบเนาะบางทีเครื่องอาจจะกระตุกบ้างอะไรบ้างนะก็สามารถปรับได้นะเดี๋ยวพาไปกระโดดรอบนึงก็เบื้องต้นก็จะมีประมาณนี้นะเพื่อนนะก็ทำกิจกรรมรายวันไปนะครับ ด้านบนเนาะ กิจกรรมที่เขียนว่ากิจกรรมเนี่ยทำไปเลยกิจกรรมรายวันทำให้หมดเวลไวมากๆได้ของเยอะมากๆแล้วก็ด้านซ้าย ด้านซ้ายก็จะมีอ่าภารกิจหลักกดไปทำไปให้หมด ทำตันแล้วก็ทำภารกิจรองต่อนะอืมอะไรแบบนี้โอ้ภาพก็ค่อนข้างสวยเลยทีเดียว นี่ เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะอ๋อ บินไปหนึ่งที โอ้โหนี่บินขึ้นได้ด้วยอ้า โอ้ โคตรแบบอิสระเมื่อแบบ เป็นเกมแบบ Open World โดยโดยแท้จริง Open World ไม่ใช่ Open Way เออประมาณนี้เลย ใครที่มองหาเกม Open World แบบนี้อยู่นะครับ เป็น MMORPG นะ เก็บเลเวลนะครับ ก็ ลองไว้หนึ่งเกมแล้วกัน อืม Sword of Soul นะ ก็เป็นเกมใหม่นะ ที่เพิ่งเปิดวันนี้เลย ภาพแบบโคตรสวย ก็เวลแป๊บเดียวก็จะร้อยละ อืม โอเคอยู่นะเนี่ย โว้ โอเคเลย เวลาจะลงก็กดตึ๊ก โอ้โห โอเคอยู่นะเนี่ย ระบบค่อนข้างดี คนเริ่มเยอะแล้วเนี่ย เพราะว่าภาพค่อนข้างสวยเลยแล้วระบบก็ค่อนข้างดี เพื่อนๆลองโหลดมาเล่นดูแล้วกัน ชอบไม่ชอบเนาะ ก็ค่อนข้างเล่นง่ายก็อย่างที่บอกไป auto quest ไปเรื่อยๆ ทำกิจกรรมไปนะ รายวัน โอเคครับก็ประมาณนี้นะ ใครที่สนใจก็ไปลองโหลดมาเล่นกันดูนะครับสำหรับ Sword of Soul นะครับ เกม MMORPG จีนจ๋าเลย แนวจอมยุทธนะครับ ก็มีทั้ง Android และ iOS นะครับ โหลดได้แล้ววันนี้นะ โอเคครับ ก็ประมาณนี้ คลิปนี้เป็นประโยชน์กับใครก็ฝากกันกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปเลยครับเพื่อนๆโอเคครับ ฝากกดไลค์ไว้ด้วยนะครับเพื่อนๆเย้